เลยอะ นี่เอาเรื่องอยู่นะ สวย
โอ้โห ทะลุเลยว่ะ
มันมาจากข้างหลังมันยิงจากทางขวา
ก็แตกก็แตกก็แตก โห
นะครับ
สองเบิร์ดอะไอ้เหี้ย อุ้ย
โอ้ยเหี้ยบ้องเอาไอ้อันนั้นมายิง เหี้ย
What the heck dude สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Diamatti นะครับอดีตปืนพกสุดเทพนะครับที่โดน nerf มาอย่างหนักหน่วงนะครับโดน nerf เรื่องอะไรนะครับหลักๆคือโดน nerf เรื่องการถือคู่นะครับผมก็เลยคลิปนี้เอามาเล่นเป็นปืนมือเดียวนะครับปกติจะเล่นแบบถือคู่นะครับอันนี้มาเป็นของแต่งแบบมือเดียวละบอกเลยเลยว่ายังเล่นได้ดี damage หัวเนี่ยยังหนักเลยครับปืนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งทีละชิ้นกันก่อนนะครับเป็นเซตใหม่เลยนะอันนี้ผมลองแบบเล่นเล่นไปแต่งไปจนได้เซตนี้มานะครับในการเล่นแบบมือเดียวนะ บาเรลนะครับผมใส่เป็นตัว Tac Ops นะครับคือบวกระยะให้มากที่สุดเลยครับ Bullet Velocity ไม่สนใจแล้วเอาแบบระยะ damage ให้มันแบบไกลที่สุดนะเพราะว่าเราเล่นมือเดียวนะปืนพกเนี่ยระยะ damage มันตกไวนะครับเราใส่นี่ให้มันเต็มไปเลยแล้วก็ muzzle นะครับเป็นเอเจนซี่เพิ่มระยะ damage อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะได้เรื่องคุมปืนแล้วก็เก็บเสียง Bullet Velocity ด้วยใส่ไปเลยอันนี้คือทำให้ปืนเนี่ยมันครบเครื่องมากๆนะครับต่อมากระสุนนะครับใส่ไปเลยสามสิบนัด fast mag นะครับมันไม่เล็งช้าเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะมีตัว rear grip เล็งเร็วช่วยหนึ่งชิ้นนะครับแค่นี้ปืนมันก็คล่องละ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นเลเซอร์เพิ่ม movement speed นะครับทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเล็งนะครับจะทำให้เคลื่อนไหวเร็วขึ้นด้วยข้อเสียของมันคือจะโชว์ไฟฉายให้ศัตรูเห็นนะครับเป็นไฟฉายเพิ่มคล่องงงไหมล่ะ <laughs> ผมก็งงนะครับแต่ว่ามันเพิ่มคล่องก็ใส่ไปนะครับโอเค Diamatti เซตใหม่ก็มีเท่านี้นะครับบวกกับบูปินที่ได้มาจาก Battle Pass โคตรเท่เลยครับเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยว่า Diamatti patch นี้เล่นแบบมือเดียวนะครับจะสวนปืนระยะใกล้ไหวไหมนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ โคตรเดือด อุ้ยกล่องส้ม
อืม
เจ็ดพันละผมไปเปิดเบลรอเดี๋ยว เราไปยิง Siren Storm ก่อนไหม
ได้ครับไปผู้ใช้สตอมนี่บางครั้งมันเป็นตัวแฮกนะ
เฮ้ยขับรถว่ะ ก็แตกสองตัวเลย
มันตัวชุบตัวเองตัวนึงโอเค รถมันคว่ำหรือรถมันพลิกวะพี่ก็สวย
มันมันขับชนหินอะไรไม่รู้ ต้องใส่พี่ไซเรนเขาขับชนผมไปซื้อหลวดรอ ขวามือโอ้โหเยอะทุกจุด
มันจอดไอศกรีม
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยบ้องเอาไอ้อันนั้นมายิง เหี้ยสุดจัด
What the heck dude แบบเป้าผมยังไม่ขึ้นเลยอันนี้มันฟลุปมันสเตลล่าหรอปะ
มันเอาไอ้ไอ้ทูบนุบทูบอะยิงใส่ฮอกอะ
โอ้โหทุบอัดตัว กับเรายังมีอีกใช่ไหมไอ้ตึกแดงตอนที่เราอยู่
ในเท้าสองที่
เฮ้ยยังอยู่อยู่ตรงตรงป้อมดาดฟ้าเลย ทางขวามือ นี่ยังมี อาร์ พี จี ป่ะเนี่ย
อ๋อฮอกดีมากอะ
ข้างหน้าสองตีเขายื้อยื้อกันอยู่หลังคาตรงนี้คนหนึ่งเข้าไปละแล้วก็มีบ้านเนี้ยเพื่อนเขาเหลือคนหนึ่ง มันกลับไปแล้วนะไอตัวที่โดดเมื่อกี้ ชั้นสองน็อก ไว้ตีหนึ่งเหลือข้างในเหลือข้างใน
เหลือบ้าน สวย
โอ้โห ทะลุเลยว่ะ
มีรถมารับมาหาเราที่ข้างหลังฮอก
โอเคครับ
มันมาชนเรา
อ๋อไม่ไม่ชนว่ะ
ที่เรา นี่ครับ
มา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 อุ้ยสองคันมีข้างหน้าจอดด้วย
มันชนกันเองอ่ะ
มันจะเข้าไปทิมกัน ซ้ายซ้ายฟรีเลยตัวหนึ่งมันน็อกมันโดนข้างในยิง เฮ้ยมันโดนตบเหมือนกันมา โดนตันโดนตันโดนตัน สวยครับ
แล้วก็ แล้วลงไป
อุ้ยหอไร่หอไร่ รถแดงรถแดงรถบัก
เขาเข็นไหมเราเขาเข็นไหมมันอยู่ไหนวะไม่เห็นไม่หมดอยู่อยู่ด้านขวา mark ตัวหนึ่งอ่ะตึกด้านขวา mark เลยอ่ะ
ผมเล่นโดนฮะ อ๋อเห็นละนี่อยู่หลังสิบล้อออกมาฮะ ตัวเดียวเลยหมดละ แฮ่ยิงโดนซะด้วย สวยจ้า ผมจะอยู่ก่อน ได้อีกอันหนึ่ง ฮึบ ไม่เจอไปที่ อยู่ห้องล่างข้างบนไม่เห็นเลย
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตัวนึง
เอาเราโอเค
อยู่ข้างบนตัวนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บจังวะ
เดียว มันเอา พี เค เอ็ม ยิง
อ้าวคุณตี้
เฮ้ยฮอกมีตึกสูง
อ๋อตัวนี้มันโกดใช่ปะ
น่าใช่ครับตึกแล้วก็ใต้ตีนเรา
ผมมายิงใต้ตีนกัน
ไปเราไปด้วย
ตัวเดียวฮะ
มันโดดมาบนหัวเราปะวะเฮ้ยมาโดดมาบนหัวเราโอ้ no มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
ได้ โอเคโอเค ไปเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ
<laughs> ตัวสว่างเหลือเกิน
้ Let's go เก็บ bounty
ล่อนเก็บโหลดมั้งตรงนี้
รอด
วงเวียนโหลด อ๋อล่อนไกลเลยเหรอเฮ้ยผมเห็นละ
เนี่ยฮอกเห็นไหม
โอ้ ยิงเบาเดี๋ยวเฮ้ยเบาสไนส่องมาละ ห้องนี้
ตรงนี้
อยู่ห้องผม
มันแตกซีโฟเขาแกเข้าไปมันแตกซีโฟ
โอเคโอเค
ต้องต้องเงินประเงินประตูอะ
ผมไม่มี stun ด้วยว่ะ ฝั่งผมไม่มี ซี โฟ อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมาโดนขวายิง มันมาจากข้างหลังมันยิงจากทางขวา
ก็แตกก็แตกก็แตก โห
นะครับ
สอง burst อะยี่อ่ะ โคตรแรง
เออถ้าเข้าหัวดีมากเลยอะ
burst แรกไม่ก่อแตกมันคงงงอยู่เหมือนผมเหมือนผมวันนั้นแน่เลยที่โดน Diamatti ยิงแบบเนี้ย เฮ้ย โอ้ย แม่งไม่น็อกได้ไงวะตัวแรกผมจะเอาตัวแรกน็อกอะแบบผมรู้ว่าผมต้องตายอยู่แล้วแม่งอยู่ข้างบนเลย
สองตัวไหมครับ
สองตัวสองตัว เชี่ยตัวแรกมันไม่ เอ้นี่ผมโดนล็อกดาวน์คนเดียวเหรอวะแบบ โดนกักตัวเหรอ <laughs> ไม่ทำไมไม่มีใครมาเลยอ่ะโอเคผมรอดละไอ้เอ้ยกว่าจะได้ออกตอนนี้มาร์กอยู่ดาดฟ้าปะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่มันอยู่มันอยู่ดาดฟ้าสองตัวมักอยู่ห้องข้างๆมักรอให้มันเดินออกมาตัวหนึ่งแล้วมักจะตัดตัวหนึ่งแบบ
โอเค อุ้ยเฮียมันเล็งมาว่ะ ผมเก็บปืนข้างบนไม่ได้อ่ะ มันอาจจะลงอาฮอมาซัดผมเดี๋ยวผมเอาปืนพวกข้างล่างเล่นไปก่อน
มักรอแบบรอจังหวะ อยากให้มันเปิดประตูเข้ามามากเลย
เอาแตกตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง นายเจ้า wombo combo เหลือตัวหนึ่งใช่ปะ
เออ รอบอกใช่ครับ
<laughs>
มักรอในห้องโคตรนานอะหาจังหวะแต่มันแบบมันมันมัก ไม่มั่นใจปืนพกนี้ออกไปยิงของ
เอาฮอกัน เดี๋ยวผมไปเอาโหลดก่อนนะ ขึ้นสลิงปะเดี๋ยวผมดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
วิ่งยาวเลยวะ ฮึบ
ยาวเลย
กำลังเข้าเบอร์เกอร์
ยิงให้ยิงให้ สวยให้มันดิ่งลงมาข้างหน้าเลยข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเลย
โอเคละโอ้นี่โอ้โห ทำ quest
โอ้โหลงมา
โอ้ผมลาดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่โดนมาทำเคสใจ
นัดเดียวเท่านั้นวงน่าจะฆ่าไหมแบบนี้
เฮ้ยนี่ไงไอ้ตี้นี้กลับมาเอาของ
ผมผมผมส่งมาร์กนากาโตมิก่อนดีกว่าเผื่อแบบกดหัวลองลองกดหัวกันผม reload ปืนแบบ
เลยครับ
<laughs> เอาแล้วเดี๋ยวผมดึงเป้ากันผมดึงเป้ากัน
สองตัวเลยครับยิงยากว่ะ
มันจะโดดขวาตัวหนึ่งปะ
มันไม่มั่นใจมาไม่เห็นแล้วมันอ๋อมันอยู่ตัวนี้ยังอยู่ข้างบนตัวนึง
โอเคอะไรละ
มักล่อนไปหา
มาร์คมาร์คเออพุ่งมาได้พุ่งมาได้ แป๊บนึงผมเกาะแตกมันรู้มันรู้ ผมมี stun อยู่ลูกหนึ่งมาร์คมี stun ปะ
มันไม่แต่ระเบิดครับ
โอเคไม่เป็นไร โดนตันโดนตัน โคตรนาน
โคตรนานโคตรนาน
Stun bro. โคตรนาน คนมา
เฮ้ยข้างบนหัวเอ้าบนหัวใครเนี่ย
มาไงวะ
เออมันขึ้นสลิง
สลิงนอกแน่เลยเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งนะยังไม่ขึ้นเมื่อกี้มันโหยหวนเสียงสตันใช่ปะผมได้ยินอยู่
อย่ามักล่วงมันอยู่ในห้องนี้
โอเคผมไม่ได้ตามนะ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Là où? Grand bassin.
อยู่ตรงวงเวียนอ่ะกลับมาหมดแล้วใช่ปะสองตัว
ไอ้เหี้ยมาเก็บผิดโอ้ยเป็ด
อุ้ยเชี่ย เอ็ม สี่ ผมเซลได้อยู่วงเวียนอยู่วงเวียน
เนี่ยครับ
เฮ้ย
มาเก็บคิงมาเหรอ <laughs>
โอเค ไม่มีคนบนหัววะเอ้าลงมาทำอะไรตรงนั้นอ่ะพี่ชาย เนี่ยมันวิ่งโซนเนี้ยโซนโซนมาร์คส้มอ่ะโอเคผมรีบลงมาใช้ตังค์เดี๋ยว
มาแล้วมา
โอ้มันวนไปนู่นแล้ววะ วงซ้าย ซ้าย เออเฮ้ยตึกเดิมไหมตึกเดิมเลยตึกเดิมเลย
โอเค
วงนี้ผมมาก่อนละ
อืม easy money เลย
ตานี้มันกำหนดมาแล้วทุกอย่าง
อุ้ยไอ้เหี้ยมันปีนขึ้นมาแล้วฮอกฮอกฝั่งมาร์คฝั่งมาร์ค แต่มันโดดมาไม่ได้ฮอกล็อกบันไดอ่ะเพื่อนมันอาจปีนบันไดมา
โอเคโอเค เพื่อนอยู่นี่ละ
ปีนบันไดมาแน่นอนฮอกฮอกเพื่อนจะปีนบันไดมา
ยัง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 มันเข้าห้องไป มันมีชิดใต้ตีนตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้น
มาใช้กล่องก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย มันขึ้นไม่ได้หรอก ผมพยายามโดมไดให้ยิงไปเลย สวย โอเคผมผมเปลี่ยนมาดูฝั่งขวาแป๊บนึงนะ เฮ้ยขวามีว่ะ
มันมี
ผมแอบตายก่อน
เพราะเราต้องเล่นในคูน้ำอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ คุณน้ามีผมต้องเคลียร์ก่อน อ่าเล่นได้เล่นได้ขวาขวาเล่นได้ยิงยิงก่อนก็ได้เราไม่ข้ามละยิงแม่งเลย
มันที่ท้าย
เนี่ยล่าสุดผมเห็นในห้องนี้มีเดี๋ยวผมลองเช็คตันก่อน
แค่เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์คเดี๋ยวมาร์คไป
เออมาไปไปค้ามรอเลย
มาอยู่ด้านขวามาอยู่ด้านขวามาอยู่ด้านขวาเพราะมาร์คเห็นล่าสุดมันใช่ครับ
ขวามาใช่ปะขวามาใช่ปะ โอเค
ใช่ครับ โดนไหม
ยังยังยัง อ๋อเห็นละ ห้องนี้
สวย Let's go Let's go bro
มันวิ่งออกมาโดนสตันพอดีเลยแบบอืดแหละจบเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
ขี้โกงที่หายเลย
โอ้ยวง วงเดิมเลยครับวงเดิมเลย
เออวงเดิมเลยวงบีบเอาไปเหมือนเดิมเปี้ยบ